กฎของความสัมพันธ์ครับ ที่ดีครับ คือ เราเนี่ยครับเป็นคนที่ทำให้อีกฝ่าย เคารพเราอยู่เสมอครับ อย่างหนึ่งอะที่พวกเราพึงตระหนักครับ คือผู้หญิงทุกคนเนี่ย ครูคมมั่นใจอะว่าคุณรักแฟน คุณอยากอยู่กับแฟนครูคมรู้ครับ คุณอยากครองรักกันไปนานๆครูคมรู้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูคมจะต้องบอกกับคุณตรงๆครับว่าคุณรักหรือคิดถึงคนอื่นเนี่ย หรือแฟน ของคุณได้ครับ ไม่แปลกครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ คนเราจะตัดสินใครจากการที่ เรามองไปแล้วว่าคนคนนี้เขาดูแลตัวเองดีหรือเปล่างั้นเนี่ยเรารักใครเป็นห่วงใคร ทุ่มเทให้กับใครไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ